ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัย ต้องบอกว่าล่าสุดชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยเอ ศุภชัย ไม่ไปร่วมงานไว้อาลัยคุณยายอั้มพัชราภาก่อนเฉลยสาเหตุที่แท้จริง ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อล่าสุดนางเอกดังอย่างอั้มพัชราภาประกาศข่าวร้ายกลางดึก หลังสูญเสียคุณยายสมาชิกคนสำคัญวงตระกูลอายุเกือบหนึ่งร้อย ปี โดยเธอนั้นได้ระบุข้อความว่ากราบลานะคะคุณยายวันเสาร์นี้กำลังจะไปหาเลยไม่ทันได้เจอรักนะคะเจอคุณตาแล้วใช่ไหมคุณยายอายุ เก้าสิบแปด ปี หก เดือน สี่ วันเป็นคุณยายที่ใจดีที่สุด ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงอาทิเมปธิดา นกจริยา เป้ยปานวาด ดีเจมะตูมเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความเสียใจกับความสูญเสียครั้งนี้ ต้องบอกว่าล่าสุดชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยเอ ศุภชัย ไม่ไปร่วมงานไว้อาลัยคุณยายอั้มพัชราภาก่อนเฉลยสาเหตุที่แท้จริงติดภารกิจส่วนตัวที่ต่างจังหวัดก่อนขอดูแลงานในครั้งนี้ทั้งหมด โดยเพจดังอั้มพัชราภาชัยเชื้ออุมพัชรพอแฟนคลับได้โพสต์ระบุข้อความว่ามีหลายคนถามทำไมไม่เห็นพี่เอ ศุภชัยไปร่วมงานไว้อาลัยคุณยายพี่อ้ำเนื่องจากพี่เอติดภารกิจส่วนตัวที่ต่างจังหวัดค่ะซึ่งพี่เอส่งพวงหรีดมาแสดงความเสียใจตั้งงอแต่วันแรกและได้ส่งทีมจัดดอกไม้ทีมผู้ช่วยเข้ามาช่วยจัดเปลี่ยนดอกไม้พร้อมดูแลงานในครั้งนี้ทั้งหมดตั้งแต่วันแรกจนเสร็จงานเลยค่ะ